ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนฤนาถแข็งขันนะคะ นักสื่อสารมวลชนชำนาญการจากกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ เป็นสมาชิกกบขมาก็อยู่ในแผนหลักนะคะ แล้วก็ ออมกับกบขโดยเพิ่มการออมอยู่ที่ 27% สูงสุดนะตอนนี้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีการเพิ่มการออมค่ะ ก็ได้ตัดสินใจเพิ่ม 7% ตรงนี้เมื่อประมาณต้นปีที่แล้วก็คือปี 2565 นะคะ เนื่องจากว่าอยากมีสัดส่วนของการออมมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้มีเงินก้อนในอนาคตที่มากขึ้นค่ะ แต่ว่าในช่วงระหว่างกลางปีอะค่ะ ก็จะมีการใช้จ่ายที่มากขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ปรับลดการออมลงมาค่ะ แล้วก็พอข้ามปีมาแล้วนะคะกบข.มีการให้สมาชิกนะคะ สะสมเพิ่มเป็นสูงสุดที่ 27% รวมกับเดิม 3% ตอนนี้ก็น่าสนใจมากเลย แล้วก็ภาระดังกล่าวนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ก็กลับมาคล่องตัวขึ้นมากขึ้นนะคะ รวมถึงเงินเดือนของข้าราชการเองที่มีการปรับขึ้นในทุกๆปี ก็เลยทำให้สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของการออมกับกบข.ได้มากขึ้น ก็เลยเลือกเพิ่ม 27% นะคะสำหรับการที่ปรับเปลี่ยนในการเพิ่มแล้วก็ลดนะคะ ก็จะใช้การยื่นผ่านออนไลน์หมดเลยค่ะ โหลดแอปพลิเคชัน MyGPF ของกบข.นะคะ แล้วก็เข้าไปทั้งปรับลด แล้วก็เปลี่ยนใจหากเปลี่ยนใจเพิ่มขึ้นก็สามารถทำได้เลยภายในแอปเดียวค่ะ ประโยชน์ของการออมเพิ่มนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเราก็จะรู้ว่าตัวเองมีเงินออมในณปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เรามีเงินงอกเงยจากเงินต้นที่เราสมทบลงไปนะคะ และพอระยะยาวนะคะ เราก็จะมีเงินก้อนที่มากขึ้น พอมีเงินก้อนมากขึ้น ก็จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เกษียณไปแล้ว หากในอนาคตเราจะต้องใช้เงินฉุกเฉินยามจำเป็น เราก็จะมีเงินก้อนตรงนี้ หรือว่าใช้สร้างความสุขให้กับตนเองในบั้นปลายชีวิตได้อย่างมั่นคงค่ะระหว่างทางที่เราสะสมเงินกับกบข.เนี่ยก็มองว่าอย่างแรกที่อยากจะเอาชนะก็คือชนะการเป็น shoppingholic ของตัวเองนะคะ ก็คือการซื้อของนะคะ แล้วก็ในระยะยาวก็คือชนะเงินเฟ้อในระยะยาวนั่นเองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะออมกับกบข.ให้ได้มากที่สุด ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกกบข.นะคะ หากยังไม่สะดวกที่จะ เพิ่มอัตราส่วนมากขนาดดิฉันเองนะคะ ก็สามารถที่จะค่อยๆเพิ่มเป็นขั้นบันได เพิ่มสัดส่วนของตัวเอง ทีละนิดทีละหน่อยเป็นการออมตามอัตรากำลังอาจจะเริ่มจากการที่ลดภาระอะไรลงไป หรืออาจจะเริ่มจากการที่มีเงินเดือนปรับขึ้นอย่างน้อย 3% ต่อปีนะคะ อาจจะใช้ตรงนี้ในการตัดสินใจก็ได้ค่ะ